ตรงเนี้ยกูว่าสวยนะป้าฉันหล่อมากเลย ป้า
ใช่
ยมอีกแล้ว
ผมนี่ ตอนตอนตอนแรกกับตอนนี้คือไม่เหมือนกันแล้วนะ
แล้วเมื่อกี้ทำอะไรกินเบียร์
จริงเหรอ
เฮ้ยใครกินบ้าเปล่าเก๊กฮวยหรือเปล่าเรา ดับบิดคุณหรือเปล่า
ไม่ขับรถมาหรือเปล่า
มารถพี่เขา
เอดีแล้ว
ไม่ใช่เลยหรอกวันนั้นเขาขอบกระป๋อมา
ใครบอกขับพ่วงข้างมา
บูลลี่ปะ กี่โมง
ไม่
โทรบอกด้วยนะถ้า
ป้าเขา
ปกติแล้วนี่คือปกติสุดแล้ว
ปกติอะ
ร้อยเขาบอกว่ายืนนิ่งห้านาที
คุยอะไรกันอ่ะ
ไม่บอกว่าไอ้ป้ายืนนิ่งห้านาที
ถามเขาถามเหรอ
พอป้าอย่างนี้ ป้าอย่างนี้
รั่วจัด
ปกติป้าถ้าไม่ใช่ป้าหนูไม่มาแล้วนะเอา
ใช่พูดเลย
เปล่าหนูไม่ออกจากบ้าน
ตอนแรกอ่ะจะกลับบ้านไปนอน กายมันพักผ่อนไม่เพียงพอ
อ่าพักผ่อนบ้างนะครับทุกวันนี้ก็พักผ่อนไม่เพียงพอ
เออหนูพักผ่อนไม่พอเหมือนกันไม่พอไม่เคยพอ
ขาดสารอาหาร
เออหิวมากเลยเนี่ย
นี่ขาดสารอาหารก็ดูก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมาหัวเข่า
บูลลี่ปะ
ตัวเองนั่นแหละ ว่าตัวเองนั่นแหละ
ไม่
ได้ฉันขาดยืนตรงไม่ได้แล้วค่ะ
อายุสี่สิบคือนั่งวีลแชร์แล้วนะ
โห
ปกติต้องไปพวก
หรือเปล่าคะไม่ใช่สี่สิบค่ะ
ไม่มีใครห้าม
สี่สิบพอสี่สิบพอเข็นวีลแชร์เลย
พ่อเกินไป
โอ้ร้อนมาก
ช่วยกรุณาโฟกัส ช่วยกรุณาโฟกัสเขาหน่อยค่ะ
ไหนละปาก็อยู่
เต้นตามเพลง
ไม่กระดูกกระเดี่ยวเราไม่ดีแล้วอย่าเต้นเลย
อะไรนะ
กระดูกกระเดี่ยวเราไม่ดีอย่าเต้นเลย
เทคนิคการแต่งเพลงไงว่าเวลาแต่งอ่ะฉันจะแต่งไม่ได้เพราะฉันเนี่ยไม่รู้จังหวะว่า metronome ว่าตึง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 
อ๋อจริงๆแต่งเพลง ก็แต่งแต่งเป็น แต่งเป็นเนื้อออกมาก่อนก็ได้ครับเป็นความรู้สึกเขียนเขียนเขียนออกมา
อ๋อมันเขียนร้อยกองก่อนใช่ไหมแล้วก็
ใช่ครับเขียนเอาเซฟก็เขียนอย่างนั้นครับ
เพราะว่าจะรู้แค่เทคนิคว่าห้ามต้องใช้ต้องคำสุดท้ายต้องเป็นคำเป็นห้ามเป็นคำตายเพราะเสียงมันจะ
อ๋อ
ได้
เสียงมันจะตก
เสียงมันจะตกยกเว้นว่าเป็นท่อนสุดท้ายอย่างเงี้ย
อ่าใช่มันต้องแบบขึ้นไป
รู้เทคนิคคือตรงนี้แต่เวลาเทคนิคเวลาเอาไปใส่กับดนตรีอ่ะมันจะ
เขียนไปก่อนครับ
ตึงตึงตึงไม่ได้
อย่างวิธีเซฟก็เขียนไปก่อนครับเขียนไปก่อนแล้วก็ค่อยมาเรียบเรียงอีกที
เขาเคยจะเขียนเพลงอยู่ก็เลยแบบลองนั่งฟังฟังแบบฟังแล้วลองมาแปลงเนื้อดู
อ๋อได้ครับถ้ามีเพลงอะไรเอามาแชร์แชร์กันได้ครับเผื่อ
ปีหน้าคงปีหน้าเลย
เนื้อเนื้อเพลงโอเคเดี๋ยวเซฟเอาไปแต่งเป็นซีรีส์เรื่องต่อไป
โอ้ รอแม่ก่อนหนูรอเดบิวต์ก่อน
ได้ครับ
รอเตงเดบิวต์เพลงก่อนเองก่อน
ได้ครับ
เจ้าของค่ายยังไม่เกิดค่ะ พี่แจมใช่ไหมบอกมา
ใครสอนใครใครสอนให้เธอ
อ๋อเลยพี่เซฟเอ้ยแต่พี่เซฟเขาร้องเพลงเป็นอย่างเดียวเขาไม่ได้เต้นเก่ง
ใครสอนให้หนูเต้นเด้งได้เด้งได้ขนาดนี้อ่ะ
ใช่เซฟก็สายร้อง
เรียนรู้ด้วยตัวเองครับไม่ครับพี่เซฟภาษาเต้นเหมือนกันครับเพราะว่าก็
เต้นได้นิดหน่อยนิดหน่อย
แล้วก็อยู่แหมการก็อยู่ด้วยกัน
นิดหน่อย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 
ดูก็รู้คือแบบความโกหกแบบเป็นความโกหกอะเต็มร้อยค่ะแต่ความจริงเป็นศูนย์
นี่เต้น เป็น choreograph สุดยอด
แต่ฉันได้เทคนิคจากเขาแต่งเพลง
ได้พี่บอกไปว่าเดี๋ยวถ้ามีเพลงเพลงแบบเนื้อเพลงดีๆให้เอามาส่งให้พี่แล้วเดี๋ยวพี่จะแต่งเป็นซีรีส์เรา
demo เขียนเขียนง่ายๆคนคนคนแต่งเนื้อคนนี้แล้วคนแต่งทำนองคนนี้ และนี่ก็เป็นคนเรียบเรียงจบสามคนคนละเพลง
เอามาแชร์กัน
เรียบเรียงจบสามเพลงไปเลย
จริงต้องทำสามเพลงนะแบ่งกันทำคนละเพลงคนละเพลงคนละเพลงแต่เป็นคนแต่งเขียนเนื้อเองคนเดียว <laughs> เก่งไหมล่ะ เคยเขียนกลอนนะพี่เคยเขียนกลอนแล้วแบบ เขียนไม่ได้แล้วมันจบไม่สวยอ่ะฮะที่เคยเขียนจบแล้วมันไม่สวยจบแบบตึ๊ก ก็เลยกลายว่ามันเหมือนหนังจบไม่ไม่เรียบไม่พร้อมอ่ะเออก็เลยกลัวแบบกลัวแต่งกลอนไม่ได้ เพราะแต่งเนื้อไม่สุไม่โตอ่ะเนาะเป็นคนนนท์ที่ไหนนะ นนท์แบบอำเภออะอยู่ในอำเภออะไรนะ
เอ่อ
ไซน้อยไซใหญ่
บางใหญ่ครับ
อุ้ยไปบ่อยเลยได้ใกล้บ้านฉันนะเนี่ยฉันข้ามแม่น้ำไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
อ๋อ
อ๋ออยู่ตรงเซนเซนทรัลเลยสิ
เอ่อไม่ไม่ไม่ใช่ละแวกนั้นครับ
โอ้เดี๋ยวเพราะว่าถ้าบางใหญ่มันจะกินมันจะถึงไอ้เนี่ยเลยมั้ง นครอินทร์อ่ะไอ้ตรงโลตัสนครอินทร์อ่ะ ที่พี่เคยรู้อ่ะเพราะว่าตอนเด็กๆพี่ตอนเด็กๆอ่ะพี่อะชอบ พ่อพี่ชอบพาพาไปเที่ยวแถวนั้น เลยเลยพอรู้ไงว่าเส้นบางใหญ่มันจะใหญ่ขนาดไหนแต่อำเภอบางบางใหญ่ใจแวไปถึงนี่เลยมั้ง คลองบางไผ่เลยใช่ปะอืมอุ้ยแสดงว่าใหญ่อยู่นะ เรียนโรงเรียนอะไรนะโรงเรียนเทพศิรินทร์นนท์แน่ๆลง
เตรียมพัฒนนท์
ฮะ
อยู่เตรียมพัฒนนท์ครับ
โอ้ตรงปากเกร็ด ใช่ไหม
ใช่ตรงวัดสวนแก้ว
อ๋อที่มันจะเข้าเส้นอะไรวะ ที่มันจะข้ามไอ้เนี่ยมันจะมีสะพานอะไรสะพานหนึ่งอะตรงเส้นไอ้เนี่ยเส้น
เจ็ดหรือเปล่า
เส้นอันนี้ใช่ไหมเส้นราชพฤกษ์อะแล้ว
ใช่ครับ
แล้วตัดกับไอ้สะพานสะพานไอ้เนี่ยสะพานเจดที่มาจากสะพานเจดใช่ปะแล้วลงมามันจะมีโรงเรียนเธอใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อจำได้
พี่จำเก่งนะเนี่ย
ฮะ
พี่จำเก่งนะเนี่ย
แต่ไม่เคยไป <laughs> เคยดูแมปแล้วก็เจออยู่พอที่ทำงานไม่มีอะไรทำตอนตอนที่ทำงานพี่เลยแบบนั่งดูแมปไปว่าโรงเรียนอะไรเอ้า เตรียมพัฒนนท์อยู่ตรงนั้นนี่เองเพราะก็เคยสงสัยตอนตอนที่พี่ไปนนท์ใหม่ๆว่าเตรียมพัฒนนท์มันอยู่ตรงไหนวะนึกว่าอยู่ตรงปากเกร็ดเอ้า อยู่ตรงเส้นนครอินทร์เอ้าคนละเรื่องเลยนี่หว่า แสดงว่าโรงเรียนเธอนี่กันดารนะทำไมเธอไม่เรียนสวนกุหลาบนนท์หรือไม่ก็เทพศิรินทร์เนี่ยเออเพราะว่าถ้าเส้นบางใหญ่ต้องเรียนเทพศิรินทร์นะ คือ ลองเรียนดูเทพศิรินทร์น่ะ เดินคนเรียนเยอะไม่ใช่อะไรหรอกคนเรียนเยอะไปใหญ่ไม่ไหวเทพศิรินทร์นนท์รออยู่ ลองไปดูพี่เดี๋ยวพี่ไม่เคยเข้าไปนะ
ครับ
วายกูวายเห็นอยากกับ